ในฐานะคนที่คลุกคลีในวงการการเงินมายาวนาน ผมก็อยากเล่าให้ฟังถึงความแตกต่างระหว่างตัวแทนประกันกับที่ปรึกษาการเงินด้านประกันครับสองบทบาทนี้ดูเผินๆก็อาจจะเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างต่างกันในวิธีการทำงาน แล้วก็เป้าหมายที่ตั้งไว้ เริ่มจากตัวแทนประกันก่อนนะครับ ตัวแทนประกันเนี่ยมีหน้าที่หลักในการขายผลิตภัณฑ์ประกันภัย เช่น ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ หรือประกันรถยนต์ ตัวแทนประกันเองก็ต้องเข้าใจด้วยว่าลูกค้าเนี่ยต้องการอะไรในช่วงเวลานั้น ซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งตัวแทนประกันอาจจะถูกมองว่าเน้นแค่ยอดขาย แต่ในมุมมองของพวกเขาเองเนี่ยความสำเร็จก็คือการช่วยให้ลูกค้าได้รับความคุ้มครองครับ ส่วนที่ปรึกษาทางการเงินด้านประกันเป็นบทบาทที่มองภาพใหญ่กว่านั้นครับ ไม่ใช่แค่เรื่องประกัน แต่รวมไปถึงการออม การลงทุน และการวางแผนเกษียณ หน้าที่ของเขาไม่ใช่แค่ขายผลิตภัณฑ์ แต่เป็นการเข้าใจเป้าหมายชีวิตของลูกค้า จากนั้นก็ช่วยวางแผนการเงินที่เหมาะสมที่สุด ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆครับ ตัวแทนประกันเนี่ยเน้นผลิตภัณฑ์แล้วก็เป้าหมายระยะสั้น ขณะที่ปรึกษาทางการเงินนะครับเน้นวางแผนระยะยาว สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า เพื่อช่วยให้บรรลุเป้าหมายสำหรับคุณที่ทำงานด้านการเงินนะครับผมเชื่อว่าคงเข้าใจดีว่าในบทบาทของเราเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็ไม่ใช่แค่การขายผลิตภัณฑ์นะครับแต่เป็นการสร้างความไว้วางใจ และช่วยลูกค้าประสบความสำเร็จในเป้าหมายทางการเงินระยะยาวครับสุดท้ายครับอย่าลืมนะครับว่าการเงินเป็นเรื่องของชีวิตมากกว่าตัวเลข และความสำเร็จของเราในฐานะมืออาชีพด้านการเงิน ก็คือการช่วยให้ลูกค้าประสบความสำเร็จ เพราะในสายงานนี้ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนสำคัญกว่ายอดขายครับ